พี่บ่าวเป็นยังไงเนาะ ไหวไหมลูกไหวไหม เฮ้ยเหนื่อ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 ย บ่าวเหนื่อยเหลือเกินแม่เหนื่อย พามาอีหยังเนี่ยมาย่างลูกหลังเนี่ย มันเมื่อยเด้อเนี่ยโอ้ยบ่ไหวแล้ว โอ้ย ข่อยก็เฒ่าแล้วเด้นี่เฒ่าหลายเติบแล้วเด้เนี่ย เอาเดินมาลูกเดินมาเร็วๆเดินมา โอ้ยจะเดินไกลแค่ไหนเนี่ยแล้วน้องอยู่ไหนเนี่ยน้องอะแม่ อืมไอ้ตีน้อยมันอยู่ไหนล่ะครับ ตีน้อยมันอยู่ไหนแม่ ฮะ ฮะมันอยู่ไหนวะ พุ่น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  ตีน้อยอยู่พุ่น ไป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  ไปหาน้องดีกว่า ไปหาน้องดีกว่า ว่าตีวิ่งเร็วๆตี มาหาพี่บ่าวแล้วตี อ่ะครับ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 ผมกำลังไปครับผมกำลังไปครับพี่บ่าวรอแป๊บนึงครับ พี่บ่าวก็ไม่รู้จะอยู่กับเราได้นานแค่ไหนนะคะเขามีอาการป่วยเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ลามแล้ว เฮ้ยเดินต่อแม่เดินต่อ หนูใจสู้อยู่หนูใจสู้อยู่ อ่ะเดินมาลูกเดินเยอะๆเดินเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรง อ่ะสู้แม่สู้หนูยังสู้ สู้ต่อสู้ต่อไปให้ไกลไปให้ถึง โอ้ย ไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตได้นานแค่ไหน น่าสงสารมาก ตอนนี้ก็ให้ลงกินหญ้าก่อน กินยอดหญ้า ปล่อยให้เขาตามสบายให้ธรรมชาติบำบัดเขาด้วยนะคะ
งัวน้อยงัวน้อยกินหญ้า นี่งัวงัวน้อยตัวที่หนึ่ง
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย ไหนดูมีคนหนึ่งดิอร่อยอร่อยอร่อยโอ้
อันนี้ควายน้อย
โอ้มันช่างหอมหวานอะไรเหลือเกิน ไอ้หอมหวานที่สุดเลยครับหอมหวานที่สุดเลย
ทรงผม ควายน้อย
มันหวานเนาะพี่เบา พี่เบาว่าไหม ใช่พี่ก็ว่าหวานนะตีน้อยอร่อยมากเลย